งงไหมครับสุริยะเนี่ยได้ขวานฟ้าวิเศษมาครอบครองซะงั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นอาวุธวิเศษก่อนการก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเมื่อครั้งที่เขาเป็นเทพเทวดาเนี่ยอาวุธเขาคืออะไรครับนี่เป็นลักษณะดาบไฟนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าทำไมสุริยะถึงได้ขวานฟ้าวิเศษมาครอบครองครับมาพิมพ์บอกกันหน่อยนะพิมพ์มองแบบนี้ครับแม้ว่าสุริยะเมื่อครั้งที่เขาเป็นเทพเทวดาเนี่ยจะมีนิสัยชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นแล้วก็เคยไปกลั่นแกล้งขันดินตอนที่ถูกสาปให้ไปเป็นยักษ์ล้างเท้าเทวดานางฟ้านะครับรวมไปถึงคิดที่จะชิงขันแก้ววิเศษก็ตามแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในเทพที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะสุริยะเมื่อครั้งที่มีการรบระหว่างเทพกับอสูรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพสำคัญที่นำพาชัยชนะนะครับเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับคุณผู้ชมนี่หรือเปล่าที่นำไปสู่การได้มาครอบครองซึ่งขวานฟ้าวิเศษนี้ในระหว่างที่เขาเนี่ยต้องคำสาปจากการไปชิงขันแก้ววิเศษและลงมาเกิดบนโลกมนุษย์กลายเป็นอาวุธคู่กายในระหว่างที่เขาอยู่บนโลกมนุษย์นี้นะคือมันคิด ทางอื่นไม่ออกเลยจริงๆนะคุณผู้ชมพยายามจะมองในหลายๆมิติแล้วนะที่จะเป็นความดีความชอบหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยได้ขวานฟ้าวิเศษเนี้ยมาครอบครองเป็นอาวุธคู่กายที่มี พลังตุ้มตามซัดเต็มเหนียวเลยเช่นเดียวกันนะเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะเมื่อลงมาเกิดสวรรค์กับส่วนสวรรค์เมื่อลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนที่เขาเป็นมนุษย์มันเหมือน reset ใหม่เนื้อแท้เนี่ยเขาดูเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดี ก็ต้องการความรักจากพ่อจากโยคีดำซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่พ่อนะ อยากจะได้มาแต่ว่าถูกอสูรอย่างโยคีดำเนี่ยไป ใส่ข้อมูลที่ไม่ดีปลุกด้านมืดขึ้นมานะครับสวรรค์พระอินทร์ก็อาจจะส่งขวานฟ้าเนี่ยมาให้เป็นอาวุธคู่กายแล้วก็ตัวของขวานฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญบางอย่างที่อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงกับทางสุริยะหรือไม่อันนี้เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคุณผู้ชมล่ะคิดยังไงคิดว่าทำไมสุริยะถึงได้ขวานฟ้าวิเศษนี้ขึ้นมาครับแล้วก็มันเป็นช่วงที่กลายเป็นว่าเขาระเบิดพลังนะด้านมืดเข้าครอบงำนะครับและพอมีขวานฟ้าวิเศษเนี่ยมันกลายเป็นว่าโอ้โห เขาน่าจะใช้ไปในทางที่ไม่ดีแน่ๆครับแต่ชีวิตของสุริยะบนโลกมนุษย์เนี่ยก็น่าสงสารนะคุณผู้ชมว่าไหมสงสารจุดไหนมาบอกหน่อยนะคือสวรรค์ก็ส่วนสวรรค์นะอันนั้นไม่ได้น่าสงสารเป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่นเลยน่ากลัวมากครับแต่เอาเป็นว่าพอหลังจากที่ต้องคำสาปจากการไปชิงขันแก้ววิเศษแล้วลงมาเกิดเนี่ย อันนี้น่าสงสารจริงมันเหมือน reset ใหม่เลย ลงมาเกิดที่เมืองโกสัยเป็นน้องชายของพระธิดาชื่นอารมณ์นะครับแล้วก็พ่อแม่ก็ดูเหมือนจะโอ้โห ชอบเพราะว่ารอคอยลูกผู้ชายนะครับก็มีพระโอรสมีผู้สืบทอดบัลลังก์สักทีนะครับแต่ปรากฏว่าทางโยคีดำที่เฝ้ารอคอยเนี่ยก็บุกไปชิงตัวพระโอรสน้อยนะครับก็คือสุริยะเอาไปไปเลี้ยงเป็นลูกนะครับแล้วก็สังหารพ่อแท้ๆของสุริยะไปหวังว่าจะให้สุริยะเนี่ย จากเทพเนี่ยให้กลายเป็นอสูรร้ายที่กลับไปทำลายเหล่าเทพเองนะครับซึ่งจุดนี้ก็ดูเหมือนว่าพระอินทร์ก็จะมองเห็นอะไรบางอย่างด้วยนะแล้วณวันนี้ตัวของสุริยะเนี่ยได้ระเบิดด้านมืดของตัวเองมาแล้วนะ จะเรียกว่าเป็นอสูรน้อยไปก็ก็ได้ก็ไม่ผิดเหมือนกัน ด้านสว่าง จากผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจมีความเมตตามีความดีมีรอยยิ้มตอนนี้มันมันหายไปหมดแล้วมองไม่เห็นเลยนะครับซึ่งจุดนี้ก็เลยมองว่าเขาน่าสงสารจริงๆนะเขาน่าสงสารจริงๆเพราะว่าในตอนที่เขายังไม่ได้ระเบิดพลังด้านมืดออกมาเนี่ยเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ก็โหยหาความรักจากผู้เป็นพ่อซึ่งก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆด้วย เขายังไม่รู้ความจริงนะซึ่งจุดนี้แหละดินว่าตัวละครสุริยะเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ค่ายสามเศียรเนี่ยใส่อะไรบางอย่างไว้อ่าเป็นตัวที่จะสะท้อนออกมาหลายๆมุมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องราวบางอย่างอันนี้รอติดตามนะก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ย สุริยะเนี่ยจะสามารถกลับไปสู่ด้านสว่างได้อีกหรือไม่นะครับไม่รู้ว่า พลังเนื้อแท้แห่งความดีเนี่ยมันจะยังอยู่ไหมหรือขวานฟ้าที่ได้มาเนี่ย มันจะมีส่วนช่วยหรือว่าเป็นตัวแปรสำคัญอะไรบางอย่างหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าถามคุณผู้ชมทิ้งท้ายแล้วกันคุณผู้ชมสงสารสุริยะไหมถ้าสงสารเนี่ยสงสารจุดไหนตรงไหนอย่างไรพิมพ์มาบอกกันหน่อยตอนนี้เลยนะครับจุดไหนที่เรารู้สึกว่าสงสารสุริยะนะครับซึ่งผู้ที่ถ่ายทอดเป็นตัวละครสุริยะในวัยเด็กนะครับก็คือน้องภูมิพัฒน์ตั้นเซ้ง ตั้นเซ้งอ่ะภูมิพัฒน์ตั้นเซ้งนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือได้มีโอกาสได้ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำตลอดจนพอออกมาเป็นละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าแล้วเนี่ยน้องเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ดินเห็นเลยนะมันมันรู้สึกได้เลยว่าเขาเนี่ย ตั้งใจทุ่มเทมากๆทีมงานบอกให้ทำอะไรนี่คือเขาจัดเต็มจริงๆแล้วเขาพยายามที่จะถ่ายทอดมาเพราะว่ามันดูเหมือนจะเป็นตัวละครที่ก็มีความดราม่าอยู่เยอะเหมือนกันร้องไห้โกรธ ระเบิดอารมณ์นะครับโอ้โหน้องทำได้ดีมากๆยกนิ้วให้แล้วก็ขอชมเลยนะครับเอาเป็นว่าเราก็มาลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าดินชวนดูสดไปด้วยกันครับทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า แล้วก็สามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ผ่านทาง YouTube ช่องสามเสียงนะครับคุณผู้ชมและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ก็สามารถกดติดตามกับดินได้นะครับบ้านทุกบ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดำแดงน้ำเงินนะครับก็แอด Pacharapapon ดิน Pacharapapon มากดติดตามมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขอบคุณทุกท่านเลยแล้วเกิดใครกดแชร์ไปจะขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆนะครับกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับช่วงนี้สวัสดีครับ